ห่วย มันไปอีหยังมาส่งฝ้าวส่งฟังแต่ฮะนี่
โอ้ยข้อยก็มาหาเจ้านี่ละข้อยยังย่านบ่พอเจ้าอยู่
เอามันมีเรื่องอีหยังคือส่งห่อนส่งห่นแท้
ก็บ่มีเรื่องหยังดอกก็เรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะ เงินค่อยซัดได้เดี๋ยวนี้หัน
ห่วยสอดจังไดบ่แม่นไฟฟ้า
เอ้าก็เงินขาดมือหันแหม
<laughs> ก็ว่าจังสั่นแน่
อันค่อยไปเบิ่งดวงมา
อืมไปเบิ่งไสล่ะ
ไป ไปเบิ่งมกเจ้าพาไปนั่นละ
เอา เป็นหยังคือสิได้ไปดูดวง
อุ้ยค่อยก็เดือดร้อนเนาะค่อยก็อยากรู้ว่าผู้ใดที่ซอยค่อยได้ บาดนี้หันหมอดูเพิ่นละว่าจังซี มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่ซีซอยค่อยได้หัน
ว่าคือสิว่าจังสั่นเนาะบาดนี้ สิให้ช่วยแนวใดล่ะบาดนี้
หมอดูว่าหันเจ้าไปขายที่ได้สองสามแสนพุ่น สิงวก
ห่วย หูฮอดว่าข่อยขายที่ได้พุ่นน่ะ
จ้า มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่จะซอยได้หัน ค่อยก็เลยมาหาเจ้านี่แหละ
ว้ายเว้าอยู่เดี๋ยวนี้สิมายืมเงินว่าซั่นเถาะ
จ้า
โอ้ยเว้าพื้นเงินนั่นก็มีอีหลีหั่นละ
จ้า
ก็อยากให้ยืมอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นจังซี่เด้อบาทนี้
จ้า
ข่อยไปดูหมอผู้เดียวกันนั่นล่ะกับเจ้าหั่น
เอ้า เจ้าไปตอนใดค่อยคือบ่เห็นเจ้า
โอ้ยข่อยไปมือว่านตอนบ่ายๆหั่น หมอดูเพิ่นว่าหั่นช่วงนี้หั่น บ่ให้ผู้ใดยืมเงินเด็ดขาด
อือบ่ให้ไผยืม
เออ
อือ คือว่าจังซั่นน้อยเนี่ย มาดูเพิ่นเว้าหันมีแต่เจ้านี่แหละที่จะซอยได้หันบ่เชื่อเจ้าไปถามแล้วโลดเด้อ
โอ้ยก็ยังว่าหมอเพิ่นว่าบ่ให้คนยืมเนาะ โดยเฉพาะคนรูปร่างอ้วนๆเตี้ยๆนี่ถ้ายืมเป็นเด็ดขาด
เว้ย
คันบ่เชื่อไปถามเราเบิ่งติล่ะ แล้วว่าจังซี่เนาะ เพิ่นละทายแม่นแท้ข่อยก็เชื่อคือเจ้าเชื่อนั่นล่ะ
อืม โอ้ยน่ะ เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้
จะแม่นฮ้อนคักฮ้อนแน่เตี้ยเอ้ย ใส่ก็เป็นแต่อยู่อาบแต่น้ำ
คันเว้าเรื่องฮ้อนหั่น รำคาญแต่ผัวข้อยแหละ แต่มากวน
เอา มึงก็สิรำคาญเขาเฮ็ดหยังก็เรื่องธรรมศาสตร์เนาะ
กวนก็มากวนยามหลับยามนอนนี่เนี่ยแต่เวียงแต่เวียนมันก็บ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดอีหยัง
เอ๊ะอันนั้นแหละ
แม่นเว้าคักเว้าแน่เนาะ
แต่เวียงแต่เวียนก็บ่ว่าจังใดเด้ ก็นอนท่านอนงะนอนงะก็บ่สน ปัญญามดึกๆหั่นมากวนดีเด้ โว้ยเขาก็ใจหายเนาะเขาก็ถามด้วยแล้ว
เอามึงถามมาจังไดเตี้ย
ไอ้เจ้าสิเฮ็ดบ่มื้อนี้หั่น ถ้าสิเฮ็ดก็ฟ้าวมา ถ้าบ่เฮ็ดไผสินอนก็ว่าสิแหล้ว
โอ้